เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ
ครับสวัสดีครับผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3นะครับ ก็เป็นคลิป ที่เรียกว่า EP สุดท้ายสำหรับการอบรมออนไลน์นะครับในเรื่องของการทำแบบทดสอบแบบจับคู่ บนแพลตฟอร์มของ Google Form นะครับซึ่งเรา ได้เรียนรู้มา 2 คลิป 2 EP แล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายและคุณครูก็จะ ได้รับเกียรติบัตรหลังจาก ชมคลิปสุดท้ายนี้แล้วส่งลิงก์ผลงานที่คุณครูสร้างแบบทดสอบเอามาให้เราดูนะครับเราก็จะ ให้เกียรติบัตร สำหรับคุณครูที่ส่งผลงานมานะครับเราในที่นี้ก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณครูที่ติดตามอบรมออนไลน์นะครับตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปสุดท้ายนี้นะครับเป็นคลิปที่3นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับในเรื่องของการทำแบบทดสอบแบบจับคู่บน Google Form กับผมเฉลิมชัยถึงดีครับ ครับมาดูกันต่อนะครับในเรื่องของการทำข้อสอบแบบจับคู่ บนแพลตฟอร์มของ Google ที่เราเรียกว่า Google Form หรือที่เรามักจะเอามาใช้งานในเรื่องของแบบสำรวจหรือแบบสอบถามออนไลน์นะครับ คราวที่แล้วผมพาคุณครูทำข้อสอบแบบจับคู่ง่ายๆนะครับ คราวนี้ คลิปนี้ซึ่งเป็นคลิปสุดท้ายก็จะพาทำแบบจับคู่แต่มีภาพประกอบนะครับ ข้อมูลผมยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับก็คือข้อมูลของผู้ ทำแบบทดสอบไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลชื่อโรงเรียนนะครับ หรือคุณครูจะเพิ่มเป็น เลขที่หรือชั้นก็สุดแล้วแต่นะครับอันนี้ก็จะอยู่ในส่วนที่1นะครับ พอมาถึงส่วนที่2นะครับอันนี้พาทำแล้วนะครับแบบทดสอบจับคู่คำศัพท์ ตอนนี้ผมก็จะเอารูปภาพขึ้นนะครับซึ่ง คุณครูต้องเตรียม งานไว้ในโฟลเดอร์ของการทำแบบทดสอบนะครับ สร้างเป็นโฟลเดอร์ข้อสอบจับคู่ไว้นะครับ เพื่อเก็บงานนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อสอบ รูปภาพต่างๆนะครับคำศัพท์ เดี๋ยวผมเข้าไปดูในโฟลเดอร์นี้นะครับ ในโฟลเดอร์นี้ก็จะมี คำศัพท์ซึ่งผมก๊อปไว้ใน Notepad นะครับแล้วก็มีภาพนิ่งมี PowerPoint นะครับ เข้าไปดูที่ภาพนิ่งนะฮะ ส่วนนี้นะครับที่จะเอาขึ้นนะครับทำเป็นแบบทดสอบ เอาเป็นว่าผมปิดงานไว้นะครับก็ นี่คือรูปภาพที่เราจะเอาไปทำเป็นแบบทดสอบจับคู่นะครับ โดยเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษนะครับในเรื่องของคำศัพท์สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ กลับมาที่ข้อสอบออนไลน์เรานะครับในส่วนที่2นะครับ คุณครูมาดูตรงส่วนที่2เลยนะครับส่วนที่1เป็นเรื่องของข้อมูลผู้ทำแบบทดสอบนะครับ พอมาส่วนที่2เราก็มาดูเมนูด้านขวานะครับตรงเพิ่มรูปภาพ ตรงนี้นะครับ เราก็คลิก ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเพื่อเบราว์หรือเรียกดูรูปภาพที่เราจะอัปโหลดนะครับเราไปคลิกตรงเรียกดู คลิกตรงนี้นะครับ เราเก็บงานไว้ที่ข้อสอบจับคู่นะครับเราก็คลิกเข้าไปนะครับ ไปคลิกที่รูปภาพที่เราเก็บไว้นะฮะ ได้แล้วนะครับตรงนี้ตรงจุด3จุดตรงด้านข้างซ้าย เขามีไว้ให้เราจัด รูปภาพให้พอดีนะครับก็ ไปคลิกแล้วก็เลือกจัดกึ่งกลางนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราได้รูปภาพนะฮะ ต่อไปนะครับก็ไป คลิกที่เครื่องหมายบวกนะฮะ ตรงนี้EP ที่2ก็พาทำแล้วนะครับ ตรงนี้นะคงยังจำกันได้นะฮะคลิกที่บวก เสร็จนะครับ เลื่อนมาเลือกแบบไหนครับ แบบตารางกริดช่องทำเครื่องหมายนะครับถ้าเป็นข้อสอบแบบจับคู่ ให้เลือกตัวนี้เลยนะครับ ตารางกริดช่องทำเครื่องหมายนะฮะ เลือกเสร็จแล้วนะครับมาดูด้านซ้ายที่เป็นแถวนะฮะ ด้านขวาจะเป็นคอลัมน์นะฮะ อันนี้ด้านซ้ายมือนะฮะจะเป็นแถวนะฮะ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นแบบคอลัมน์นะฮะ ในรูปภาพเมื่อสักครู่ถ้าจำไม่ผิดก็จะมีประมาณ 11 คำศัพท์นะครับ เราก็ไปก๊อปเอาคำศัพท์นะครับมาวางนะฮะ เราไม่เอาตัวเลขนะครับเดี๋ยวเด็กจะจำได้นะครับเราเอาแค่ตัวคำศัพท์ ก็อย่าพยายามเรียงนะฮะ พยายามสลับก็ได้นะครับให้ครบ11คำนะฮะ ป้องกันการ เดาข้อสอบนะครับเราก็เป็นว่าเอาทีละ3นะฮะ มาวางนะครับ Copy นะครับ มาคลิกตรงแถวนะฮะตรงแถว คงจำก็ได้นะครับใน EP แรกคลิกตรงนี้เลยนะครับ คลิกแล้วก็ Ctrl V นะครับ เราวางนะฮะ ผมก๊อปมาทีละ3เพื่อต้องการสลับ นะฮะ แล้วก็วางต่อนะฮะตรงวางต่อ ได้6คำศัพท์แล้วนะครับ เอาอีกนะครับ ก็มาวางอีกนะครับ เหลืออีก2ลิปกับโน้ตนะฮะ ได้11คำศัพท์นะครับ ด้าน ขวาตรงคอลัมน์นะครับเราก็ พิมพ์นะครับเลข1เลข2นะฮะ เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9เลข11นะครับ เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากคราวที่แล้วเราตั้งแบบสอบถามให้เป็นแบบทดสอบแล้วนะครับ ก็จะมีคำว่าเฉลยคำตอบนะฮะ เฉลยคำตอบตัวนี้นะครับคลิกไปที่เฉลยคำตอบนะครับ ear ear คือเลขอะไรครับ ear คือหู ear เลข9นะฮะแล้วก็ คลิกเลข ต้องเลื่อนนะฮะตรงนี้เลื่อนได้นะฮะ ear เลข9นะครับ อย่าลืมเพิ่มคะแนนนะครับอาจจะ1คะแนนก่อนก็ได้นะครับข้อละ1คะแนน eyebrow eyebrow คืออะไรครับคิ้วนะฮะเลข10นะฮะ eyebrow คือเลข10 อ้าว10หาย <laughs> เดี๋ยวต้องกลับไปดูนะ10หายเราลืมนะตรงนี้เป็น10นะฮะ ข้ามขั้นตอนไปนะครับ เป็นเลข10นะครับแล้วก็ เลข11นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาคลิกที่เฉลยต่อนะฮะ เฉลยใหม่นะฮะ ear คือนะฮะ ear คือ เลข9นะครับ eyebrow คือเลข10นะฮะเมื่อกี้ไม่มี ต้องเลื่อนเนี่ยเลื่อนแบบนี้นะครับ eyebrow เลข10นะครับแล้วก็เพิ่มคะแนนให้เด็กด้วยนะฮะ ต่อไป forehead forehead คือหน้าผากนะฮะเลข11 forehead คือหน้าผากนะครับ hair hair คือ เลข1นะฮะเลข1ตรงนี้อย่าลืมเพิ่มคะแนนนะครับ hair เลข1นะครับ ก็เลื่อน eye eye ตานะครับน่าจะเป็นเลข2นะฮะเลข2 cheek cheek คือแก้ม เลข3นะฮะ mouth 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 เลข4นะฮะ mouth เลข4 mouth กับ lip จะอยู่ใกล้กันนะฮะเลข4แล้วก็อย่าลืมเพิ่มคะแนนนะครับ ทุกข้อต้องมีคะแนนให้เด็กนะฮะเพิ่มคะแนนเราจะตั้งกี่คะแนนก็ได้นะครับ chin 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 คางนะฮะคางเลข5นะฮะ neck คอ เลข6นะ neck เลข6เพิ่มคะแนนด้วยนะครับทุกข้อต้องมีคะแนนนะฮะ lip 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 7นะครับ lip 7 nose nose คืออะไรจมูกนะฮะจมูก8เลื่อนนะฮะ8แล้วก็9คือ9คือ ear แล้วนะครับ10 11โอเคเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมเพิ่มคะแนนนะครับตรงนี้เพิ่มคะแนนนะเดี๋ยวผมขยายให้ดูก่อนนะครับ ทุกข้อต้องมีคะแนนนะครับทุกข้อต้องมีคะแนนนะฮะ แล้วก็มาคลิกตรงนี้เสร็จสิ้นนะฮะตอนนี้ข้อสอบเสร็จแล้วนะครับเสร็จสิ้น เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะมีรูปภาพให้เด็กดูนะครับแล้วก็เลือกคำตอบนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูแบบทดสอบนะครับไปตรงไหนครับไปตรงที่รูปลูกตาบนนะฮะ ลูกตาบนตรงนี้นะครับ ลูกตาบนนะฮะคลิกลูกตานะครับ ลองเข้าไปทำแบบทดสอบนะครับอันนี้ส่วนที่1นะครับ เมื่อเราส่งลิงก์ไปให้ผู้ปกครองนักเรียนหรือนักเรียนนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับสามารถทำบนมือถือก็ได้นะครับ หรือจะทำบนคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับผมทดสอบนะครับ นายกอไก่ก็แล้วกันนะครับชื่อโรงเรียนขอไข่แล้วกันนะครับแล้วก็คลิกถัดไปนะฮะ จากนั้นก็จะเริ่มทำแบบทดสอบแล้วนะครับ เด็กก็จะดูรูปประกอบเห็นไหมครับ ข้อ1นะข้อ1ข้อ1เอียนะครับข้อ2อันนี้แล้วกันนะครับจะได้ดูง่ายข้อ3ข้อ4นะสมมตินะจริงๆต้องคิดนะฮะข้อ5ข้อ6ข้อ7ข้อ8นะฮะอันนี้ไล่จะได้ไม่หลงนะเพราะข้อสอบบังคับต้องทำครบทุกข้อนะฮะ ข้อ10ข้อ11ครบตัวสีแดงหายแล้วนะครับอย่างนี้คลิกส่งได้นะครับ คลิกส่งตรงนี้ ปึ้งนะมันก็บอกให้ดูคะแนนนะคลิกดูคะแนน ได้0นะฮะอันนี้คือการเดาแบบ ไร้จุดหมายนะผิดหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงขึ้นมานะฮะ0แล้วมันก็จะบอกว่าคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรเห็นไหมฮะ อันนี้คือคำตอบของเราผิดหมดนะฮะ ส่วนคำตอบที่ถูกต้องคือตรงนี้นะอันนี้มันให้เฉลยมาให้นะฮะ เรียบร้อยนะครับ ได้0คะแนนอันนี้ก็คือข้อสอบ ออนไลน์นะครับที่คุณครูจะต้อง ไปทำนะฮะแล้วส่งลิงก์ เดี๋ยวผมจะทำแบบสำรวจแบบฟอร์มให้คุณครูกรอกลิงก์เพื่อส่งรับเกียรติบัตรนะครับ ให้เกียรติบัตรจริงๆนะครับถ้าทำได้ ให้กลับไปดูนะครับทั้ง3คลิป รวมทั้งคลิปนี้นะครับเป็น3คลิป ให้กลับไปดูทั้ง3คลิปนะครับ คลิป EP 1 EP 2 และ EP 3 คือคลิปนี้นะครับ จากนั้น ส่งลิงก์ที่คุณครูทำแบบทดสอบแบบจับคู่มาให้ผมนะครับ เราก็จะให้เกียรติบัตรออนไลน์นะครับ คุณครูสามารถโหลดได้ที่อีเมลของคุณครูนะครับ สงสัยสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านที่ยังดูคลิปแล้วไม่เข้าใจนะครับ ถามมาได้อีกนะครับ ก็เป็นนั้นว่าจบการอบรมสำหรับการทำข้อสอบออนไลน์ แบบจับคู่บนแพลตฟอร์ม Google Form นะครับ ซึ่งหลายคนจะคุ้นชินคุ้นเคยกับการทำแบบสำรวจแบบสอบถาม หรือข้อสอบแบบเลือกตอบประมาณนี้นะครับ ก็ ทำส่งเข้ามานะครับ ได้เกียรติบัตรทุกท่านแน่นอนนะครับ จากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ